แด่เธอ ที่รัก ทุกคน คือ ความเหมือน และ ความแตกต่าง ของกันและกัน และ แน่นอนว่า มันคือ การคัดสรรมาอย่างดีแล้ว อาจมีคำถามว่า คัดสรรจากอะไร ก็คือ การคัดสรร จากการเติบโตทางจิตวิญญาณ ของทุกคนเอง จนเป็น ความลงตัว ในแบบของแต่ละคน ทุกคน ไม่จำเป็น ต้องเหมือนใคร ถึงแม้จะแตกต่าง อย่างสิ้นเชิง ก็จง เชื่อใจ ในความเป็นยูนิค ของตัวเอง อย่างนอบน้อม และ ศรัทธายินดี ไร้ความจองหอง พองขน เพราะ มันจะเป็นประโยชน์ ทั้งต่อตนเอง และ จักรวาล ไปตลอดเส้นทาง ของเธอเอง เห็น สิ่งที่ไม่เคยเห็น ในความคิด ในใจตน นั่นแหละ คนพิเศษ เห็นความชั่วในตัวเอง จึงรู้ว่า ความดี เป็นอย่างไร เห็นเส้นทางแห่งความดี จึงรู้ตื่น จากการหลับไหล เบิกบาน กับการตื่นแจ้ง จึงไม่หวนคืน สู่จิตนิทรา เรา มีความรัก ที่บริสุทธิ์ ต่อตนเอง จิตวิญญาณอื่น ก็ได้รับความบริสุทธิ์ ในรักนั้น ไปโดยปริยาย ไม่สงสัย ในรัก และเมตตา ที่มีต่อตนเอง จึงเป็น ความจริงใจ ใสซื่อ ของจิตวิญญาณ อิสระ จากสงสัย เงื่อนไข จึงไม่มี อิสระ ทุกลมหายใจ ด้วยรัก ไม่มีประมาณ